กฎหมายใดต่อไปนี้มีอยู่จริงในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ระหว่าง
ทำไมอ่ะ
ห้ามแก้ผ้าปีนเขาหรือห้ามแก้ผ้าต่อหน้ารูปผู้ชาย
ปีน
ต่อหน้ารูปผู้ชายค่ะ
ต่อหน้ารูปผู้ชาย ทำไมคุณคิดว่าอย่างนั้นคือคุณเคยเห็นคนสวิตเขาแก้ผ้าปีนเขากันเหรอ
ไม่แต่คนเขาไปปีนเขากันไงเขาไป
ตอนที่ไปเป็น
hiking กัน
เรามาดูกันครับคุณเชียร์จะโดนยิงหรือไม่
มาเลย รับมันไป
ยิงออกมาสิ ฉันไม่กลัวเธอหรอกยิงออกมาสิยิงออกมาเลยยิงออกมาสิ
แรงไหมแรงไหมเชียร์
แรง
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 นะอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับไอ้ส่วนการอันนี้เขาเป็นกฎหมายจริงห้ามแก้ผ้าปีนเขาก็คงจะมีคนปีนเขาแก้ผ้าอยู่นะแล้วก็กำลังส่องกล้องอย่างเงี้ยตกใจกันมากส่วนห้ามแก้ผ้าต่อหน้ารูปผู้ชายเป็นกฎหมายของรัฐโอไฮโอ
ทำไมแรงวะ
ฮะ
ที่สหรัฐอเมริกา
แต่มี